ลักกี้อยู่นิ่งๆ ให้หมอฉีดยาเลยนี่ จะโดดอย่างเดียวเลย เอ้าทำไมห้าวจังเลยอะลักกี้ ให้หมอฉีดยาเลย น้ำหนักไม่ถึงโลนะคะ นิดเดียว
ไม่ถึง
<laughs> อยากโดนฉีดยาใช่ไหม เออ ไม่นิ่งเลย
ไม่นิ่งเลยค่ะ
อันนี้ยากันเรื้อนแหละใช่ไหมคะคุณหมอ
อันนี้ยาถ่ายพยาธินะคะ
อ๋อเรือถ่ายพยาธิ
กินเก่งอยู่นะ ไม่บ้วน <laughs> ปกติแล้วลูกแมวส่วนใหญ่จะบ้วน
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เขากินเก่ง นี่จะเป็นยาหยอดป้องกันขี้เรื้อนนะคะ
ค่ะ
เห็บหมัดเหาไร ที่หลังคอ เดี๋ยววันนี้หยอดยานะคะ งดอาบน้ำให้น้องก่อนนะคะ
ค่ะ
โอเค สักประมาณสี่วันค่อยอาบ โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้ว
แล้วก็ สามเดือนมาฉีดบัตรทะยักเอ้ยมา
เอ่อ อีกสามอาทิตย์มัน
เออ
อีกสามอาทิตย์มันนัดทำวัคซีนหัดเข็มแรกนะคะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวก็ค่อยนัดวัคซีนตาม step ไปนะ
ค่ะ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะคุณหมอค่ะ
ค่ะ แล้วพี่สโนว์เป็นไงบ้างคะเรื่องตา
อ๋อตอนนั้นไม่ได้มาโอเคค่ะดีขึ้นแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องพา ลูกเข้ามาอีกรู้สึกว่าลูกเขาตัวหนึ่งเจ็บตาอีกแล้วอ่ายูโรเขากัดกันอ่ะเขาทะเลาะกันแล้วก็ต้องอย่างนี้ตลอดเลย
ได้ค่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวถ้าทันน่าจะมาเย็นเนี้ยค่ะคุณหมอ
ได้ค่ะ โอเคเรียบร้อย
ค่ะ